คือขณะนี้เนี่ยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่าหนี้ของของประชาชนเนี่ยเริ่มเบาเบาบางลง เพราะฉะนั้นถ้ามีมาตรการทั้งหลายที่จะมาช่วยบริหารหนี้ของประชาชนเนี่ยนะครับในรูปแบบขณะนี้รัฐบาลก็เริ่มออกมาบ้างแล้วเนี่ยให้เขาสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้ประกอบธุรกิจได้ลงทุนได้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็น priority สูงสุดเลยครับเพราะนี่คืออุปสรรคที่แท้จริง
นโยบายสำคัญเนี่ยก็คือการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งหมดที่เราจะต้องรีบเร่งเนี่ยก็คือการปรับโครงสร้างของภาคการผลิตทำยังไงให้ภาคการผลิตของเราผู้ประกอบการของเรามีขีดความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้น
นโยบายภาครัฐวันนี้ต้องพยายามพยุงกำลังซื้อระดับกลางถึงล่างไม่ให้ทรุดตัวไปมากกว่านี้นโยบายการแจกเงินทำได้เพียงประคองเศรษฐกิจไม่ให้ทรุดตัวต่อเนื่องแต่แน่นอนต้องหานโยบายในการที่จะกระตุ้นตลาดแรงงานนะครับให้คนมีประสิทธิภาพการทำงานได้ดีขึ้นเห็นการลงทุนได้มากขึ้นและคนเหล่านั้นเองจะสามารถอยู่ได้ครับในระยะต่อไป
ผมคิดว่านโยบายที่สำคัญที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของการพยายามกระจายหาตลาดใหม่นะครับ เพราะว่าในบริบทของสงครามการค้าเนี่ยตลาดทั้งตลาดสหรัฐแล้วก็ทั้งตลาดจีนนะครับน่าจะได้รับผลกระทบเมื่อเปรียบเทียบกับในอดีตจำเป็นต้องหาตลาดใหม่มากขึ้นสำหรับการส่งออกของไทยครับ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ